อ่า
แม่น้อย
จ้าสวัสดีจ้าไม่เสียดายเนาะ
<chuckles>
เอฟ ซี ทุกคนเนาะบางหนึ่งอะเนาะ
โอ้ย
จ้ะ
ยายน้อยก็บอกอยู่ยายน้อยก็ว่าหลักร้อยน่ะมาสี่
ค่ะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ล้านเปอร์เซ็นต์
แม่น
บาดนี้หลักอันหน่วยน่ะยายน้อยก็บอกเก้ามันก็แม่นแต่ว่าเลขยายน้อยนั่นสี่เจ็ดสี่เก้ายายน้อยมักสี่สี่เก้า
แม่นค่ะ
ว่ามันเลขวันสิเข้ามันเหมือนเขาแตะเลขหลัก
อืม
เลขวิ่งบาดนี้มือโค้งสุดท้ายคือมือวันที่สามสิบเอ็ดนั่นยายน้อยฝันว่าเขาลักรถแหม
อืม
อืม
มางรถไปเขาถือกันแก่นั่นเอาเจ้าของบอกเขาบอกให้กลับเดี๋ยวเขาเอากลับกุญแจรถกลับมาให้
จ้ะ
อ
แม่เบิ่งดูเนาะ
ืม
จ้ะ
เลขออกหาเจ็ดหาเบิ่งทะเบียนรถเบิ่งดู
ค่ะ
อืม
คักบ่
ทะเบียนรถใหญ่แม่น้อยเด้
จ้ะ
อืม
โอ้ เขาเทิงหาเจ็ดเทิง
เขาทั้งหาเจ็ดทั้งเจ็ดเก้า
เทิงเจ็ดเก้าโอ
โอ
เป็นจัง้ไร้ เขาเบิดเลยเลข
จ้ะ
อืม
บาดนี้ เอฟ ซี เอ้ยคนมันหลานไปหน้าหลานก็บอกเจ็ดเก้าคือกันมื้อนั้นหลังจากตัวมาแล้วมันไปผ่านไปทงหน้าเขาก็บอกเจ็ด
อืม
จ้ะ
เก้าหลานคนไทยนั่นมันบอกย่าซื้อหวยงวดนี้เจ็ดเก้านะงวดนี้มันก็บอกละลาย เอฟ ซี แล้วย่าน้อยสิบอกถือบ่ถือก็ให้ซื้อนำในเด้อเพราะว่า
พิจารณาเบิ่งเนาะค่ะเนาะ
เพราะว่าย่าน้อยนี่งวดบางนึงคันย่าน้อยบ่ว่าจ่ายแล้วย่าน้อยก็สิได้อยู่สี่หมื่น
จ้ะ
อืมค่ะ
เพราะว่านี่เจ็ดเก้าเพราะว่าย่าน้อยว่าเขาจ่ายเนี่ยห้าสิบเปอร์เซ็นต์นี่ล่ะย่าน้อยเลยบ่เอา
อืม
ย่าน้อยก็เลยแต่ซื้อแต่ห้าเจ็ดน่ะสองหมื่นบาท
อืม บ่กลับบ่บัดนี้
ว้ากลับ
<laughs> ก็เลยว่าถูกอี้ก
เอ ยออกมาตายตายตาย
<laughs> ตับแตกเลยติแม่น้อย
บ้านนี้งวดนี้ย่าน้อยฝันยังสิได้ เอฟ ซี ได้ตีเอาโลด
จ้ะ
ย่าน้อยฝันว่าจากย่าน้อยไปยังดอกข้าเจ้าเราบอกย่าน้อยนั่นเก็บเอาเก็บเอาของเมียกิน
จ้ะ
มีกินแน่เป็นพวกหมูพวกยังข้าเจ้าแพ็กอบแห้งไว้ละแม่
อืม อืม โอ
แม่
้
จ้ะ
แพ็กอบแห้งไว้เบิดแล้วเรียกเอาเลยย่าน้อยเจ้าอยากกินยังเขาว่าเข้าไปนั่นคือตู้อยู่วัดนี่แหละตู้แบบว่าเก็บอาหารไหมเก็บตู้อาหารปันสุกกันไหม
อืม ค่ะ
จ้ะ
เป็นมีขาคอหมูเป็นต้นใหญ่ๆน่ะนะ
ค่ะ
แล้วก็พวกเป็นข้าวเปียกเส้นแห้งๆน่ะนะแม่ม
อืม
ยายน้อยแล้วว่าโอ้ยอยู่เฮียนคนก็บ่หลายเนาะว่าซั่นนี่ล่ะความที่ยายน้อยสิบ่ได้หวยคือวันนึงจำได้บ่ที่ว่าเขาเอาของมาให้เอาไปไว้วัดนั่นล่ะนั่นล่ะแม่มนี่ล่ะนี่ล่ะ
ค่ะ แม่นที่ว่า ของมาให้แม่นเอาไปไว้วัดแม่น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 โอ้เสียดายเนาะ
บัด อืมบัดยายน้อยมีแต่ว่าบ่หลายคนบ่หลายบ่อยากได้หลายนี่ล่ะความบ่อยากได้นี่ที่เขาเอามาให้บ่เอานี่ล่ะมันเป็นจังซี่ลักษณะนี่คือกันสิบ่เอาเลขคือถิ่มเลขรถนี่ล่ะ
อืม เสียดายเนาะ
บาดนี้เขาก็เลยว่าเอ้า
เข้าเต็มๆเลย
อย่าเว้าจังซั่น
ค่ะ
เจ้าบ่อยากเจ้าไปผู้อื่นก็ได้อยู่รอเฮียนเจ้าบ่อึดคนเขาว่า
อืมเพิ่นจะเป็นเพิ่นอยากให้เนาะ
บัดยายน้อยก็เลยว่า ยายน้อยเลยเอาเอาเอาสันว่าซั่นยายน้อยว่า
จ้ะ
ก็เลยเอาบัดเพิ่นว่าเอ้าเจ้าสิเอาน้อยเอาหลายเรียกเอาเลยเขาบอกยายน้อยยายน้อยก็เลยเอาดิเอาโดยที่บ่พอใจดิ
อืม จ้ะ
จ้ะ
บ่อยากได้ก็เลยเอา
ค่ะ
บาดนี้รถก็เหลียวไปเห็นโกบักเขียตัวนั้นปาดแม่นโกบักเขียยังมาสูงแท้เมี่ยงผีเนาะบ่แม่นเมี่ยงคนเนาะ
แม่น
ฮากูจะไหนกูจังสิเอาได้ว่าซั่นในฝัน
จ้ะ
อืม
ต้นมะเขือพ่อแม่มันอีหยังจะมาต้นสูงแท้ซั่นแม่นยายน้อยว่า บาดนี้ บาดนี้แม่นบาดนี้ก็เลยว่าเอ้าว่าซั่น
จ้ะ
มะเขือยังมาต้นสูงแต่ข่อยเฮงต่ำยายน้อยว่าข่อยสิเอาได้บ่ยายน้อยว่าแม่นยายน้อยบ่จังซี่เลยมันว่าคันมีบุญวาสนาเจ้าต้องได้มันว่าแม่นเขาบอกจังซี่เลยมันต้องได้กินเขาว่า
จ้ะ จ้ะ อืม
บาดยายน้อยเอา ย่างไปใกล้ๆกูก้นมะเขือนั่นอ่อนลงมาหาแม่แม่น
โอ้
ขนาดต้นซ้ำก็บักพร้าว
บ่แม่นแม่สิโศกหมานคักบ่งวดนี่
แต่ มันละอ่อนลงมาหาเฮา
อืมโน้มลงมาเลย
โน้มลงมาหาเฮาให้เฮาเด็ดเอาเลยเฮาเลยเด็ดเอาบักเขือสามหน่วยยายน้อยว่าสามมาหวดนี่ยายน้อยแปลผู้เดียวดิ
สาม เออสาม
ให้ยายน้อยแปลผู้เดียวดิ
สามมาแล้ว
สามมาแล้วยายน้อยว่า
จ้ะ
บาดนี้บาดนี้เอาอีกว่าซั่นเจ้าสิไปต้มต้มกินต้มซุปมันสิบ่อิ่มหมากเดียว
อืม
เสียวเท่าใดก็เอาว่าซั่นเอาว่าซั่นยายน้อยก็เลยเด็ดเอาสามหน่วย
อืมเอ้ย
เอ้ยพอแล้วว่าซั่นได้งามคักแล้วใส่ถุงมาเลย
อืม
ข้างนี่เพิ่นแม่นนั่นพวกหมูพวกข้าวเปียกเส้นที่เป็นแห้งๆ
ค่ะ
ข้างนี่เพิ่นแม่นบักเขียบาดนี้ ยายน้อยก็เลยว่าสามนี่มาแล้วบาดนี้สามหน่วยยายน้อยก็ว่าศูนย์สามสามศูนย์
จ้ะ
อืมเดี๋ยวนี้
เดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้ยายน้อยว่าดิ
อืม
เออยายน้อยมากนี่ยายน้อยว่าอาจจะเป็นล่างกันเลขมาสามนี่ยายน้อยว่าสามศูนย์
อืม สามศูนย์
อืม แต่ว่าแล้วแต่ เอฟ ซี สิแปล อ่าสิตีเอานะว่าเป็นตัวใด
แมน
เออแต่ว่าความคิดของยายน้อยคันว่ารักษามายายน้อยว่าสามศูนย์ว่ามาเขียมันหน่วยกลมๆแม่นบ่
แมน
คันว่าเลขสิเป็นเลขสามตัวยายน้อยสิซื้อสามศูนย์สาม คือบ่
สามศูนย์สาม
เอ้าคือเข้ากันกับเลขแม่หมูแท้
เมื่อนั้นแม่หมูไปอัน อยู่หินตูด แม่หมูก็ได้ ศูนย์สามศูนย์
เนี่ย
อันนี้มันสามศูนย์สามเนาะอ่ะ
อืม
อืม
มันศูนย์ศูนย์ศูนย์สามศูนย์แม่น
อืม
แม่นอะไรแม่น้อยเฮามานเลยล่ะ
บัน เออละบัดนี้บัดยายน้อยเลยมาเสียงวันพระผ่านมาน่ะแม่นบ่ผ่านมายายน้อยเลยมาเสียงมาบ้า
ค่ะ
คันแม่นเลขตัวนี้สิเข้าให้ได้เป็นเงินเป็นคำ ใครฝันว่ามีแนวไหนสะท้อคันบ่แม่นก็ให้ฝันตัวใหม่ยายน้อยว่าจังซี่
จ้ะจ้ะ
บาดก็เลยฝันว่าหลานน่ะ หลานอีน้องไปว่าอีคนดำๆน่ะ
ค่ะ
มาบอกเลข
จ้ะ
เอ้าว่าซั่นน้องปายน้องปายไปไหนมาย่า วันนี้หนูอารมณ์ไม่ดีเพิ่นว่าเอาทำไมอารมณ์ไม่ดีหนูไปทุ่งนาหนูไปเจอพญานาคว่าซั่น
อืม
ในความฝันน่ะ
แล้วความฝัน
ก็ไปทุ่งนากับห้องน่ะ
จ้ะ
หนูไปเจอพญานาคสองตัวตัวเขียวกับตัวขาวแต่พญานาคแก่แล้วว่าซั่น
อืม
อ้าวแล้วหนูรู้ได้ยังไงว่าพญานาคแก่ตัวนั้นมันจะงวกมีมีมีอะไรอย่างเงี้ยของมันเอิ่นคนได้มันเอิ่นว่าว่าเป็นแม่นก
ง่วงวะ
หนวดบ่
เออมีมีหนวดขาวๆแล้วตัวเขียวน่ะว่าซั่น
อืม
ตัวขาวน่ะก็หนวดหนวดงอกว่าซั่นตัวเขียวนั่นก็หนวดงอกขาว
อืม อืม อืม
แต่อย่าไปใกล้แต่เขาบอกว่าเขาไม่ทำอะไรหรอกแต่เห็นไหมเขาบอกหวยหนูงวดก่อนเจ็ดเก้าย่าไม่เอาเขารู้ด้วยนะว่าย่าไม่ซื้อ
อืม
มันว่าแม่น
โอ้ในความฝันนั่นบ่
ในความฝัน
โอ้
บาดนี้ เฮานอนคืนเฮาฝันแม่นบ่บัดนี้ก็เท่านี้ล่ะ เอฟ ซี บัดนี้มื้อเช้าตื่นมาบัดนี้ย่าเมื่อคืนย่าทำไมไม่สนใจหนูว่าซั่น
อืม
มันก็เลยเขียนหวยบอกเฮาตัวนั้นล่ะแม่เขียนให้ เอฟ ซี เพิ่นเบิ่งแหน่
ตัวใด
ห้า ศูนย์ เจ็ด นี่
ร้านบอกบ่แม่
ร้านบอก
อ่า
ใน
โอ้
มันว่า
ในฝันบ่
ในความฝัน
พญานาคบอกมัน
หรือหรือตัวจริงอ๋อ
อืมในความฝันเนาะ
เออในความฝัน
จ้ะ
ในความฝันมันว่ามันสิบอกตอนมันบ่บอกมันตื่นยามมื้อเช้ามาอัน พ่อดียามมื้อเช้ามาเยอะหน่อยอันอันใส่บาตรแล้ว มันแล้วมานั่งใกล้ๆห้องมันลุกขึ้นมา
จ้ะ
จ้ะ
มันเลยมาบอกว่าย่าย่าหนูฝันแล้วนะงวดนี้หนูจะบอกหวยย่า
อืม
ผีที่หนองน้ำบอกหนูมันมาเข้าจ้องกันกับในความฝันของเฮาที่เฮาฝันเมื่อคืน้
โอ
โอ้
จังซี่นะมันตื่นมามันก็มาบอกว่าผีอยู่หนองน้ำบอกมัน
โอ้ โอ้เข้ากันกับเลขยาเลย
ของจองกันเลย
อือ
โอ้เนาะ
เฮาฝันเพียงแต่ฝันว่าเพิ่นเพิ่นบอกว่ามันบอกว่าพญานาคอยู่หนองน้ำแก่แล้วสองตัว
โอ
จ้ะ
้
เออจะไปเฮ็ดหยังเพิ่นว่าจะบ่เฮ็ดหยังเพิ่นเฒ่าแล้ว
อืม
ป่านเฮาแล้วมาเสด็จขึ้นแม่นบ่มันท่าน
อืม
จ้ะ
ได้บอกเฮาบัดมันตื่นขึ้นมาอีหลีมันมานั่งอยู่ใกล้ๆเฮามันล่ะบอกว่า พญานาคบอกหวยมัน
อืม
นั่นนี่
จ้ะ
เออแต่ว่าเลขว่าคันมันคันเลขนี่คันเลขมันมาอันศูนย์นี่คันมันบอกศูนย์สามสิบอกศูนย์เจ็ดบ่เฮาว่าคันเจ็ดมันยัง
จ้ะ
อืม
เฮาคิดว่าดิหมูว่าแม่นเฮาว่าป้าว่า
จ้ะ อัน แม่น้อยก็เลยจะให้ศูนย์สามบ่
อืม
ศูนย์สามเนาะ
แม่น้อยใส่ศูนย์สามอืม
กับศูนย์เจ็ด
อืมเท่านั้นเลข
เน้นๆเลยเนาะ
อืม
บัดแม่น้อยเน้นให้ตัวใดบัด
แม่น้อยคือคือแม่น้อยมักนี่เด้อ
จ้ะ
อันให้เพิ่นซื้อซะเกินมือมือนั้นมาอีกเที่ยหนึงได้บ่
จ้ะมือมือใกล้
เพราะว่า
ก่อนเลขสิออก
ก่อนเลขสิออก
ก่อน เลขสิออกมา
วันที่สิบห้าเนาะ
คันว่างให้มาในเด้อวันที่สิบห้ามาในเด้อ
จ้ะเพราะว่ามันสีนี้เนาะแม่น้อยเนาะ
อืม
อันนี้คือว่า
มันเสียนั่น
แม่น้อยเพิ่นให้อันนี้ก่อนเป็นแนวทางสก่อนเลขฝันของแม่น้อย
อืมให้ก่อนซื่อๆซื่ออืม
เพิ่นฝันเมื่อวันพระน่ะเพิ่นฝันดีเนาะค่ะเนาะอืม
อืม
แม่น้อยเพิ่นก็ ว่าให้มาอีกเนาะค่ะเนาะ
อืม
นี่แหละค่ะเลขของแม่น้อยเนาะค่ะ งวดวันที่สิบหกกันยาเนาะค่ะ
สามนี่มาอยู่แล้วล่ะเฮาว่า
สามมาอยู่แล้วแม่น้อยเพิ่นว่าเนาะค่ะ
อ่า เฮาว่ามาอยู่แล้วหลักสาม แต่ว่ามันเลยสิเป็นหลักร้อยหลักสิบไปบ่หลักสิบก็หลักหน่วย
ค่ะ
สามนี่บ่แม่
เฮาคิดว่า
แม่มั่นใจสามมา
จ้ะ
อืม
แน่นอนเนาะแม่เนาะ
อืม
อืม
สามหลักหน่วยว่า
ค่ะ
หลักร้อยนี่หลักร้อยมันสิมาอีกอยู่บ่เก่ามันสิสับกันบ่เนาะ
<laughs> บ่แน่เด้แม่
บ่แน่บ่แน่แม่บ่แน่อืม
อันนี้เด้
เก้าอาจจะยังเนาะ
เลขมันวนเวียน
แม่น
เลขเขาล็อกเฮาล่ะเบิ่งแต่ว่าเปิดรางวัลปูเอาหลักเลขหนึ่งลงเนาะ จักไปคนจักไปดีดยามใดเอาลง
<laughs> ล็อกรถเด้
ว้าย ว่าแล้วเลขมันสิบ่ออกหาเจ็ดบ่เอาเจ็ดหาบ่ก็บ่แม่นอีหลีเห็นเลขเขาหมุน
แม่นอยู่แม่
จ้ะ
บ่ถูกบ่กูว่า
จ้ะ
เลขออกมาอาปากซีวีเนาะ
<laughs> ซื้อเลขบ่กลับติ
ออกตัวนั้นที่มันสิได้คักเนาะ
จ้ะ เก้าหกบ่แม่หรือตัวใด
เก้าหก
ห้าเจ็ดยายน้อยฝัน
ห้าเจ็ดเด้แม่น้อยเพิ่นซื้อบ่กลับเด้เพิ่นมา
โอ้ห้าเจ็ด
อืม
ฝันงวดสุดท้าย
เออ
อืม
ซื้อเลขบ่กลับเด้อโอ้
แต่ว่า ลูกสาวก็บอกอยู่ดอกแม่ว่าซั่นข่อยฝันเกี่ยวกับรถขาวอีกแล้วเด้เออฝันก็ฝันรถน้องบอกกูคักๆแม่เด้อว่าซั่นบาดนี้ เฮาฝันแล้วเฮาก็บ่ฝันอีกแต่ว่าคันมันแม่นตัวนี้ ยายน้อยนั่นมาเลยวันที่สิบห้ายายน้อยสิบอกอีก
จ้ะ
จ้ะ
ค่ะสรุปเนาะค่ะเนาะแม่น้อยนะคะงวด สิบหก กันยายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะงวดนี้นะคะแม่น้อยก็ให้สามศูนย์สามแล้วก็ห้าศูนย์เจ็ดนะคะเนาะสองตัวก็ตัดให้ศูนย์สามแล้วก็ศูนย์เจ็ดเนาะค่ะเนาะแล้วก็เน้นที่ศูนย์สามนะคะก็ให้ท่านผู้ชมพิจารณาเบิ่งนะคะทางช่องก็นำเสนอเป็นแนวทางนะคะเนาะ แม่น้อยฝันแม่นฝันคิวเนาะเพิ่นมักเล่น เพิ่นมักซื้อลอตเตอรี่ซื้อหวยนะคะท่านผู้ชมเพิ่นก็เอามาแบ่งปันนะคะเนาะ แล้วก็ก็พิจารพิจารณาเบิ่งนะคะเนาะเอากับแนวทางนะคะประทาเขากับตัวเลขท่านผู้ชมนะคะก็ซื้อได้นะคะ ถ้าบ่มักก็ผ่านถ้ามักก็จั่งซื้อนำก็ได้เนาะค่ะเนาะ ค่ะแม่น้อยเพิ่นก็มีโชคเรื่อยอยู่ค่ะ
แต่ว่าเขาบ่
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ทางช่องในเด้อ
ปาดยาบ่
เออ
ค่ะเนาะ
เขามีสายเนาะแม่
ก็ไว้พอๆกันในคลิปหน้าให้ท่านผู้ชมร่ำๆรวยๆถูกหวยไปด้วย
โอ้ซุ่มเดียวกันแล้วเขาหักหลังกัน
ถูกจับอันอยู่อั่น
กันนะคะเนาะ
เขาหักหลัง
อยู่ดีมีแห้งกันสุกูสุคนนะคะท่านผู้ชม
อือ อือ
ก็ไว้เจอกันในคลิปหน้าเนาะค่ะเนาะสวัสดีค่ะ
จ้า ขออีหยังได้จักคน